กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้นุชน้อยนำโชคก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่อุ่นค่ะท่านผู้ชม นุชน้อยได้ยินข่าวมาว่าแม่อุ่นรอบว่างหันค่ะ57แตกค่ะท่านผู้ชมได้กันเป็นหมื่นเป็นแสนค่ะท่านผู้ชม รอบนี้นุชน้อยนำโชคก็เลยมาติดตามความฝันของแม่อุ่นค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันต่องวดค่ะท่านผู้ชมฝันว่าได้ขอกล้วยเนาะค่ะเนาะขอกล้วยนำเพื่อนบ้านค่ะท่านผู้ชม เขาก็เอากล้วยให้ค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขความฝันของแม่อุ่นงวดนี้สิเป็นตัวใด ก่อนสิไปติดตามรับชมรับฟังก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแน่เด้อค่ะ ค่ะ ตอนนี้นุชน้อยนำโชคก็อยู่บริเวณบ้านของแม่อุ่นละค่ะเฮาก็ไปติดตาม รับชมรับฟังความฝันของแม่อุ่นพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ คุณแม่อุ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่อุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะ
อืม
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้พามาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางกับแม่อุ่นอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
หลังจากที่รอบก่อนงวดก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
จักไผถูกแหน่
มา ค่ะมาติดตามตัวเลขแนวทางกับแม่อุ่นให้ตัวเลขมาเข้าเต็มๆค่ะท่านผู้ชม7557เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะผีหน้ามาบอกเลขเนาะคุณแม่เนาะ
อืมค่ะ
ก็เข้าเต็มๆค่ะ มารอบนี้ได้ยินว่าคุณแม่อุ่นนี่เพิ่นฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ฝันตองวดเลยเนาะคุณแม่เนาะ
อืมฝันต่องวด
ค่ะ ฝันว่าจังไดรอบนี้คุณแม่
ฝันว่าไปเห็นกล้วยเขาอยู่ในรถ อุ๊ย เครือใหญ่แท้กล้วยนี่ก็เลยว่านะ
ค่ะ
ขอกินแหน่ เขาก็บิดทั้งเทิงให้หน่วยหนึ่ง
ค่ะ
เออหน่วยหนึ่งก็กินแล้วมันใหญ่เนาะ
ค่ะ
บาดก็ย่างมามาฮอดเรือน เขาขับรถออกไปหน้าจักเขาไปไสบ่รู้ละ มาจอดอยู่หน้าเรือนจักมักจอดขอหยังเจ้าของก็ลืมบัดนี้ของมองเห็นกล้วยอีกคือเก่า
ค่ะกล้วยทั้งรถ
โอ้ กล้วยจังรวดเครือตัวเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
โอ้ยให้ขอเองได้เป็นหยังกินบ่อิ่มก็ว่า เบิ่งสิเอาให้เขาก็เอาหวีสุดท้ายให้มีไตหมูนั่นให้
ค่ะ
ให้ทั้งหวีเลยบัดนี้โอ้ยอิ่มแล้วบัดนี้คิดว่า
ค่ะ
เออ ก็เลยมาเขามายืมอิหยังมาขออิหยังคือมาจอดอยู่หน้าเรือนบ้านเลขที่เรือนนี่72ดำหนึ่งช่วงนั้นเขาก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ฝันว่าตังนี้ตายเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าทางนี้ตายบ่ออกบ่ออกตัวนี้ออกลาง อายุข่อยไปออกบน
ค่ะ
อันออกบนอันหกเก้าบ้านนี้บ้านเลขลางหกเจ็ดสองบัดนี้ เขาจะได้ว่าสัตว์เขามาถามแล้วเขาบ่ซื้อ
ค่ะ
ค่ะ
เออบ้านนี้เขาก็เลยฟันทันฉันจังซี่บ้านนี้เขาก็ตื่นมาโอ้ยจะน่าจะหูหนาดานไปขอกล้วยเขาเป็นหวี ก็ให้เป็นหวีต้นแรกขอหน่วยหนึ่งเนาะขออยู่
ค่ะ
ค่ะ
เฮือนเขาไดเขายังจอจอดอยู่เฮือนเขานี่เฮือนอย่างนี้ล่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
ข้างๆกันนี่
ค่ะ
ไปเห็นกล้วยเขาขอเขาก็ให้หน่วยหนึ่งเขาหักหวีเทิงให้มันก็หน่วยใหญ่เนาะ
ค่ะ มันเป็นกล้วยเขียวใหญ่แม่นบ่
บัด แม่นบัดผลสุดท้ายมามาขอเขาอีก เขาก็ให้อีก
ให้เป็น
ให้เป็นหวีแล้วบาดนี้
ค่ะ
อืมเลขตัวใดเนาะบาดนี้ก็เลยว่า ตื่นมานี่หน้าด่านจะไปขอกล้วยเขากินจั่งใดเนาะก็เลยว่า
ค่ะ
ในความฝันได้ฝันสั้นๆเด้บ่ได้มียาวมีหยังส่ำนี้แหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
เออ ก็เลยไปเบิ่งเลขรถเขา <coughs> รถเก่า912ก็บ่บอกเขาดอกไปลอยเบิ่งซื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ๆว่าเอ้าฝันเห็นรถคันนี้ขอกล้วยรถคันนี้ไปเบิ่งรถกันนะ
ค่ะ
912เลขรถ
ในความฝันก็เลยมาจอดหน้าบ้านเนาะ
แม่นมาจอดหน้าบ้าน
มาจอด
มันโชคทั้งบนทั้งล่างมาจังเด้อ
มามาจอดหน้าบ้านคุณยาย
ค่ะ
เออ
บ้านนี้ได้กล้วยหลายกว่าเก่า
ข้อยไล่เขาให้หวีหนึ่งเด้อบาดนี้มันตั้งหน่วยบ่นับ
อืม
ก็เป็นหวีเลย
ค่ะ
เออ ก็ฝันสั้นๆดีเด้บัดนี้เฒ่าอยู่งานข่อยมื้อนั้นเพิ่นว่า เลขข่อยข่อยก็ซื้อเลขข่อยคือกัน เลขเพิ่นหาหาศูนย์
ค่ะ
อืม
มันบ่ได้ออก มันออก57
ค่ะ
ต่างคนฝันแล้วก็อักเนาะ
ต่างคนต่างฝัน เออ
ค่ะ
อักเลขไผเลขมันแต่ว่าของคุณแม่อุ่นนี่
อืม แต่ว่าเลขเพิ่นฝันเพิ่นว่ามันออกเลข
เพิ่นก็บ่บอกผัวเพิ่นเนาะ
มันออกเลขหน้าลอตเตอรี่ของเพิ่น
ค่ะ อื
ค่ะ
เออ
ม ค่ะ
ของเพิ่นนั่นออกเลขหน้าลอตเตอรี่
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ อันนี้ลอตเตอรี่ก็บ่ออกพ่อโตไปออกรางวัลที่หนึ่งพู้น
อืม
ลอตเตอรี่หน้าหลังก็บ่ออกได
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้เรือนหลังนั้นน่ะเรือนจำทำนั่นมาได้ยินข้อยเว้า โอ้ยลืมว่าสิซื้อเลข7557มันว่าจั่งซี้ข้อยละถูกเลขญ้อนเจ้าว่าซั้น
อืม
ถูกญ้อนเจ้าก็สร้างที่เสยบ้านนี้ถูกได้หมื่นหนึ่ง
อืม
อัน
ค่ะ
ซื้อ 757
ค่ะ
อืม
ได้ยิน
งวดเบิ่งหันบ่ค่ะ
แม่นได้ยินข้อยเว้า
ค่ะ ค่ะ
อืม
เลขโอ๊ยถ้าแม่นป้าบ่เว้านี่ข้อยบ่ถูกเลขเลยว่าซั้นถูกแล้วก็ซอย
อื ม อืม
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ก็สร้างข้อยว่า
ค่ะ
ค่ะนา
บาดนี้งวดนี้เนาะคุณแม่ฝันต่อวีกเลยเนาะ
อืม แม่นฝันมื้อนั้นล่ะ
ก็ ไปเบิ่งทะเบียนรถเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว แม่น
912แล้วก็บ้านเลขที่ของคุณแม่เอง
72/1
72/1เนาะคุณแม่เนาะบาดนี้
อืม
คุณแม่นี่สิตีเป็นตัวเลขตัวอื่นบ่หรือคุณแม่สิเน้นเป็นทะเบียนรถเลย กับบ้านเลขที่แม่เลย
จั่งว่านี่ล่ะนี่ล่ะทะเบียนรถหรือสิว่ากินกล้วยรึจั่งใดก็บ่รู้คือกันเนาะ
ค่ะ แต่ว่าในความฝันนั้นได้กินกล้วย
ค่ะ
ได้กินกล้วยหน่วยเดียวที่เขาให้ตอนแรกนั่น อันสุดท้ายเพิ่นได้กินดอกเขาให้เป็นหวีนั่นเอาไว้ก่อน
หวีหนึ่ง
หวีหนึ่ง
ก็ได้กินอยู่เนาะคุณแม่เนาะ
ได้กินหน่วยหนึ่ง
ได้กินหน่วยหนึ่ง
ได้กินหน่วยหนึ่งกล้วยเก่าได้กินหน่วยหนึ่งเป็นเก้าหนึ่งก็ได้เดะคุณแม่เนาะ
ข้อยว่า บ่91ก็951
ค่ะ
เก้าห้า
เก้าห้า
กล้วย
หนึ่ง
หนึ่ง
เป็นหวีเป็นหวีเลขห้าเด้เนาะ
อื ม ค่ะ
ค่ะ
กล้วยน่ะ
เก้าห้าหนึ่งเนาะคุณแม่เนาะ
951บ่หึ
ค่ะค่ะ
อืมค่ะ
เก้าหาหนึ่ง
คุณแม่ตีตัวเลขสามตัวให้ก็คือเก้าห้าหนึ่งเนาะคุณแม่เนาะ
อืม แม่นเออกล้วยก็เก้า
ค่ะ
ค่ะ
กินหน่วยเดียวหน่วยเดียว
แต่
ค่ะ
ว่าว่ากินอยู่บ่น้อ
ว่า
ค่ะ
ฝันนี่พอหลังจากเลขออกปุ๊บฝันต่อปั๊บเลย
ต่อปั๊บในคืนนั่นแหละ
อืม ในคืนนั้นเลย
เออคืนนั่นแหละ
ค่ะ
โอ๊ย ค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะค่ะ เป็นเรื่องราวความฝันของคุณแม่อุ่นเนาะ
อา ก็เลยบ่ฝันอีกจักเทื่อบัดนี้ฮอดเดี๋ยวนี้
อื ม
ค่ะ
ค่ะ
บ่ทันฝัน
เท่าเดียวนี้เลย
แม่น
ผีนาก็บ่มาเลย
บ่บ่มา
มิดเลย
มิดเลย
อื
เพิ่นบ่ได้กินประจักมันน้อย
มค่ะ โอ้
อืม
ค่ะ แนวคุณแม่ก็ได้บ่หลายเนาะ
มันน้อยแต่เราก็บ่ว่าเราก็บ่ว่าสิกินอิหยังดอก เราอยากให้ลูกให้หลานถูกเลขเราว่าให้มีร่ำรวย
ค่ะ ค่ะ
แต่แต่เราก็ได้กินแล้วล่ะที่
ค่ะ
ค่ะ
เราไปเลี้ยงนั่น
อืมเพราะว่าไปเลี้ยงแล้วเนาะ
ก็ไปปั่นน่ะเนาะ
ไปปัน
เออนั่นล่ะ
ไปปั่น
เรียบร้อย
อืม
ข้าว
แล้ว
นั่นล่ะ
ปั่นน้ำให้
ค่ะ
เออ
เพิ่น
บัดนี้แม่อายุเท่าใดเดี๋ยวนี้คุณแม่
69จังว่า
69 ปีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เออ
อายุของคุณแม่อุ่น
ฮอดเดือนพฤษภานี่ 70เข้า
69 ปีโอ้ ยค่ะ
อย่าง
อย่าง 70แม่น
69 ย่าง 70 นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม คุณแม่อุ่นเพิ่นเป็นผู้ฝันแม่นเนาะ
อืม
แต่ว่ารอบนี้ผีนาบ่ได้มา
บ่บ่
บาดนี้ตัวเลขนี่ที่มักๆที่มักแฮงๆนี่ก็คือ951บ่คุณแม่ หรือเลขทะเบียนรถ
ทะเบียนรถก็มักก็สิซื้อคือกัน ตัวนี้ก็สิซื้อคือกัน
อื ม
หรือมักซ้ำๆกัน
มักส่ำๆกันนั่นล่ะ
มักโอ้ มักซ้ำๆกันเลยก็เอาเป็นว่าให้
เก้าหาหนึ่ง กินกล้วยกินกล้วยเราบ่ต้องว่ากินดอกเนาะเราก็ว่ากล้วยก็เก้าเนาะกล้วย
ค่ะ
ค่ะค่ะ
หน่วยเดียวก็หาหนึ่งเนาะ
ค่ะ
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 เราอ้าปากก็สิบ่หาซะบ่
ค่ะ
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 อื
เนาะ
เอาสู่ของคุณแม่เนาะเพราะว่าเพิ่นก็ฝันแม่น
มค่ะ ให้คุณแม่เป็นคนตีคนแปลให้เนาะ
บัดนี้พอแต่ข้อยย่างไปเรือนหลังนั้นล่ะหลังที่ฝันว่าได้เหยียบป่าปาง เพิ่นว่าเฮ้ย ฝันว่า เจ้ามาเอามาขอผู้ข้อย ก็บ่เก็บเอาแต่ใบดึงไปหมดทั้งขากทั้งต้นทั้งหยังว่าซั่น
ค่ะ อื
ค่ะ
ม
เอ้า ในความฝันของเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะคุณแม่เนาะ
เพิ่นเว้าให้ฟัง
ค่ะ
ประกอบมา
เอาไปขอจั่งใดจั่งไปดึงของเขาจนเบิด
ก็บังเอิญเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
มาฝันเห็นเรือนเพิ่นคือกัน
นั่นเพิ่นบ้านเลขที่เพิ่น175เด้อน่ะ
อืมบ้านเลขที่
ที่ว่าไปเอาไปขออันนี้เพิ่นนั่น
ค่ะ
ขอ
ค่ะ
ขอผู้น่ะ
กล้วยนี่
ขอผู้
โอ้ ขอพลู
เออ
ค่ะ
ในความฝันเพิ่นว่าข้อยไปขอผู้
ค่ะ
แต่
ค่ะ
ค่ะ
บ้านเลขที่เพิ่น175
ค่ะ
ค่ะ
มัน บัดนี้ที่คุณแม่ไปขอกล้วยนั่นบ้านเพิ่นบ่คะ
บ่คนละเรือน
คนละเรือน
อ๋อคนละเรือนเนาะค่ะเนาะ
อันนั้นเพิ่นฝันเพิ่นเห็นหยังไปโอ๊ยฝันเมื่อคืนว่ะฝันว่าจั่งใดฝันว่ามาขอผู้แล้วเก็บไปทั้งหมดก็งั้นให้ลูกสาวซื้อ ลูกสาวก็ไปซื้อลอตเตอรี่นั่นล่ะรางวัลที่หนึ่งอะ
ค่ะ
มันบ่ได้ติล่ะมันดอกสะเอาหกโตเนาะไปซื้อหางโตมันนั่นเจ็ดอันอันเจ็ดห้าเจ็ดมันบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ลูกสาวซื้อได้เดะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่ามันบ่ได้
ค่ะ
พลาดสามตัวหน้าเนาะคุณแม่เนาะ
ขาดสามโตหน้า
อืม
ค่ะ
บ่แน่คุณแม่งวดนี้อาจสิเป็นของคุณแม่ก็ได้เดะค่ะรางวัลที่หนึ่งเนาะ
บ่รู้เด้อ บ่รู้คือกันถ้า
ค่ะ
ค่ะ
เบิ่งกัน
ค่ะ
แต่เบิ่งเขาพายมาก่อน
ค่ะความ ค่ะ ความฝันของคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
อืมบ่มีมีแค่นี้ล่ะฝันส่ำนี้ล่ะ
ค่ะสำหรับคลิป
ค่ะ
เออ
นี้ก็ขอขอบคุณแม่อุ่นหลายๆค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันให้กับท่านผู้ชมของเรา
ค่ะ จักสิมันแม่นรึบ่บ่รู้คือกันเนาะ
ค่ะก็ขอให้คุณแม่กับท่านผู้ชมของเราโชคๆหมานๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี้ มาเบิ่งตัวเลขความฝันของแม่อุ่นเนาะค่ะเนาะแม่อุ่นนี่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม57แตกค่ะท่านผู้ชมรอบวังหันถือกันเป็นหมื่นเป็นแสนค่ะ รอบนี้แม่อุ่นเพิ่นฝันฝันว่าย่างไปเห็นรถค่ะ เห็นรถแก่กล้วยอยู่ค่ะท่านผู้ชมก็เลยไปขอกล้วยเขาเจ้าเอาให้หน่วยหนึ่งค่ะแม่อุ่นเพิ่นก็กินค่ะท่านผู้ชมบ้านนี้รถแก่กล้วยมานั่นรถขนกล้วยนั่นมาจอดหน้าบ้านแม่อุ่นค่ะท่านผู้ชมแม่อุ่นเพิ่นก็เลยขออีกค่ะ เขาก็เลยเอาหวีทางใต้ค่ะท่านผู้ชมหวีใต้สุดล่างสุดเนาะค่ะเนาะเอาให้แม่อุ่นค่ะ เป็นหวีเลยค่ะท่านผู้ชม แม่อุ่นเพิ่นก็เลยตีแนวทางตัวเลขให้ค่ะท่านผู้ชม951ค่ะ เลขบ้านของแม่อุ่นก็72ทับ1ค่ะ เลขรถที่ขนกล้วยเนาะค่ะเนาะ912ค่ะ อายุแม่อุ่นก็69ย่าง70 ปีก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่อุ่นค่ะงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2566 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภเฮงๆ ปังๆ โชคโชคหมานหมานๆกับความฝันของแม่อุ่นกันทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่อง นุชน้อยนำโชคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยได้เฮ็ดคลิปดีๆได้ติดตามแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขดีๆ เด็ดๆ มาฝากท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ